สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่บมจ. Precious Shipping หรือ PSL ค่ะ กับผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2568 ที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ เลย
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากคำอธิบายแล้วก็บทวิเคราะห์ของผู้บริหารหรือ MD&A โดยตรงเลยนะคะ เราจะมาลองแกะดูกันค่ะว่า ตัวเลขสำคัญสำคัญเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง แล้วบริษัทเขามองทิศทางข้างหน้าไว้อย่างไรกัน
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าผลประกอบการของ PSL เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทเดียว แต่มันเหมือนเป็นหน้าต่างบานหนึ่งเลยนะครับ ที่เปิดให้เราเห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมขนส่งทางทะเล
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็เกี่ยวพันโดยตรงเลยกับภาวะการค้าโลก โดยเฉพาะเศรษฐกิจจีน แล้วก็ปัจจัยใหญ่ ๆ อื่น ๆ อีกหลายอย่าง การดูตัวเลขแล้วก็กลยุทธ์ของ PSL ในช่วงเนี้ยก็เลยให้ภาพที่ชัดเจนขึ้นครับว่าเกิดอะไรขึ้นในภาพใหญ่
งั้นเรามาเริ่มแกะตัวเลขกันเลยดีกว่าค่ะ เอาที่ตัวเลขในสกุลเงินเหรียญสหรัฐก่อนนะคะ รายได้เฉลี่ยต่อวันต่อลำเรือหรือ TCE เนี่ย ในไตรมาส 3 ปี 68 ทำได้ 13,368 เหรียญ
ครับผม ตัวเลข TCE ดูดีขึ้นจริง แต่พอไปดูอีกฝั่งหนึ่งคือ ค่าใช้จ่ายในการเดินเรือต่อวันต่อลำหรือ OPEX เนี่ยอยู่ที่ 5,284 เหรียญ
อือหือ
แม้ว่าจะต่ำกว่าที่บริษัทเขาคาดการไว้นิดหน่อยนะครับ แต่มันก็สูงขึ้นกว่าปีก่อนหน้าที่ 5,175 เหรียญ
อ๋อ สูงกว่าปีก่อน
ครับผม ตรงนี้เป็นสัญญาณที่น่าสนใจนะครับ มันชี้ว่าถึงแม้รายได้จะดีขึ้น แต่แรงกดดันด้านต้นทุนเนี่ยก็ยังคงอยู่แล้วก็ขยับสูงขึ้นตามมาด้วย
ผลก็คือแม้ว่า EBITDA จะเพิ่มขึ้นเป็น 21.36 ล้านเหรียญจาก 20.08 ล้านเหรียญปีก่อน แต่พอมาถึงบรรทัดสุดท้ายกำไรสุทธิเนี่ยกลับลดลงนิดหน่อยนะคะ
ลดลงเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหลือ 7.78 ล้านเหรียญจาก 8.23 ล้านเหรียญในไตรมาส 3 ปี 67 กำไรต่อหุ้นหรือ EPS ก็เลยลดลงตามไปด้วยจาก 0.18 บาท เหลือ 0.17 บาทต่อหุ้นค่ะ
อ๋อภาพที่เห็นก็คือ รายได้ดีขึ้น แต่กำไรกลับลดลงในรูปดอลลาร์ ส่วนหนึ่งก็มาจาก OPEX ที่สูงขึ้นอย่างที่ว่าไปนะครับ
ค่ะ
อีกประเด็นที่ในรายงานเขาพูดถึงแล้วก็น่าสนใจ คือประสิทธิภาพของเรือแต่ละขนาดเมื่อเทียบกับดัชนีอ้างอิง อย่าง BHSI หรือ BSI
อืม
เรือ Handy Size ขนาดเล็กกับ Supramax ของ PSL เนี่ยทำรายได้ต่ำกว่าดัชนี อาจจะเพราะว่าเรือมันมีขนาดเล็กกว่าค่าเฉลี่ยของดัชนีนั้นๆนะครับ แต่เรือ Handy Size ขนาดใหญ่กับ Ultramax กลับทำได้ใกล้เคียงหรือดีกว่าดัชนี
อืม ดีกว่าเหรอคะ
ครับ อันนี้ก็สะท้อนว่าเรือที่ทันสมัยกว่า ขนาดใหญ่กว่า ก็อาจจะแข่งขันในตลาดได้ดีกว่าตามไปด้วยครับ
โห พอมาดูในสกุลเงินบาทตัวเลขยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะคะ กำไรสุทธิรวมในไตรมาส 3 ปี 68 อยู่ที่ 252.39 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนที่ได้ 279.90 ล้านบาท
โอ้ลดลงเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่รายได้ในรูปดอลลาร์ดูดีขึ้นแท้
ถูกต้องครับ พอแปลงเป็นบาทแล้วโดนหลายปัจจัยเลย รายได้เดินเรือสุทธิเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแค่ 1%เพราะมีจำนวนเรือเพิ่มขึ้นมาช่วย
ๆ ค่ะ
แต่การใช้จ่ายเดินเรือก็เพิ่มขึ้น 3%ตามจำนวนเรือที่เพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่จุดที่น่าสนใจคือ ค่าใช้จ่ายในการบริหารหรือ SG&A เนี่ยลดลงไปพอสมควรเลยครับ ประมาณ 23 ล้านกว่าบาท
ลดลงจากอะไรคะ
หลักๆ ก็เพราะค่าใช้จ่ายทางกฎหมายลดลง บวกกับเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาช่วยด้วย แต่มันก็มีตัวฉุดเหมือนกันครับ
ตัวฉุดที่ว่าคืออะไรคะ
คือค่าใช้จ่ายทางการเงินครับ ที่เพิ่มขึ้นมา 6.20 ล้านบาท เพราะบริษัทมีการกู้ยืม แล้วก็ออกหุ้นกู้เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
อ๋อ ค่ะ
และที่สำคัญเลยคือ ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนอีกเกือบ 12 ล้านบาท
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ จากการตีมูลค่าหนี้สินที่เป็นสกุลเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น นี่แหละครับที่ทำให้กำไรในรูปเงินบาทลดลงมากกว่าในรูปดอลลาร์
ชัดเจนเลยค่ะ ว่าปัจจัยนอกเหนือการดำเนินงานหลักอย่างอัตราแลกเปลี่ยนกับต้นทุนการเงินเนี่ยมีผลกระทบกับบริษัทที่ทำธุรกิจระหว่างประเทศอย่าง PSL มากจริง ๆ นะคะ
อีกก่อนค่อนข้างมากเลยนะครับ แม้จะมีกำไรพิเศษจากการขายเรือเก่าเข้ามาช่วยพยุงไว้บ้าง
อืม
สาเหตุหลักๆ ก็มาจากภาวะตลาดเรือเทกองที่อ่อนตัวลงในช่วงต้นปี 68 นั่นเองครับ
ตัวเลขการเงินก็สะท้อนภาพที่ซับซ้อนนะคะ ซึ่งก็นำเราไปสู่คำถามสำคัญว่า แล้วบริษัทเขาวางกลยุทธ์การบริหารกองเรือยังไง เพื่อรับมือสถานการณ์ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตบ้างค่ะ เห็นว่ามีการปรับปรุงกองเรืออยู่ตลอดเลย
กลยุทธ์ของ PSL ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็สมเหตุสมผลกับสถานการณ์ปัจจุบันเลย หลักๆ คือการทยอยปรับปรุงกองเรือให้ทันสมัย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
อย่างปี 67 ก็มีการขายเรือเก่าที่อาจจะกินน้ำมันเยอะ ไม่ค่อยประหยัดพลังงานเท่าไหร่ออกไป 4 ลำ
แล้วก็ซื้อเรือมือสองเข้ามาทดแทน
ใช่ครับ ซื้อเรือมือสองเข้ามา 5 ลำในปี 67 เป็นเรือที่อายุน้อยลง ขนาดใหญ่ขึ้น เฉลี่ยประมาณ 40,000 เดดเวทตัน ซึ่งเป็นขนาดที่ตลาดต้องการมากขึ้น
อืม
คือเป็นเรือที่มีเครื่องยนต์ประหยัดพลังงานกว่าเดิม แล้วก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ ปี 68 ก็รับมอบเรือ Ultramax มือ 2 ที่อายุน้อยกว่า 5 ปีมาอีก 3 ลำ
ค่ะ
แถมยังสั่งต่อเรือใหม่ Ultramax อีก 4 ลำจากอู่ในจีน ซึ่งจะเริ่มส่งมอบในปี 2569 นู่นเลยครับ
เป้าหมายหลักๆ ของการปรับทัพกองเรือครั้งนี้คืออะไรคะ ลดอายุเฉลี่ย เพิ่มขนาดหรือว่าเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อม
ทั้งหมดเลยครับ เป้าหมายคือลดอายุเฉลี่ยของกองเรือลง เพิ่มขนาดบรรทุกเฉลี่ยหรือ DWT โดยเฉพาะในกลุ่มเรือ Handysize ให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าสำคัญมากคือ การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อตันสินค้าที่ขนส่ง
อ๋อค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมของ IMO หรือองค์การทางทะเลระหว่างประเทศ ที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ ครับ
แต่เรื่องเชื้อเพลิงทางเลือกสำหรับเรือในอนาคตอย่างเมทานอลหรือแอมโมเนียเนี่ยดูยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เลยนะคะ PSL เขามองเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็วิเคราะห์ไว้ชัดเจนเลยว่า เทคโนโลยีเชื้อเพลิงสีเขียวเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนสูงมาก ทั้งเรื่องราคา ความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลก
ค่ะ
โดยเฉพาะสำหรับเรือขนาดเล็กอย่าง Handysize หรือ Supramax ที่ PSL มีเยอะ ซึ่งเรือพวกนี้มันมักจะต้องเข้าเทียบท่าในท่าเรือขนาดเล็ก หรือว่าห่างไกล
ที่หาเชื้อเพลิงยากๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การหาเชื้อเพลิงทางเลือกเหล่านี้จะยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย
แถมต้นทุนการต่อเรือใหม่ที่ใช้พลังงานทางเลือกพวกนี้ก็ยังสูงกว่าเรือแบบเดิมๆมากด้วยใช่ไหมคะ
สูงกว่าราวๆ 30%เลยครับ แล้วที่สำคัญคือ ลูกค้าหรือผู้เช่าเรือส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่พร้อมที่จะจ่ายค่าเช่าที่สูงขึ้นมากนักสำหรับเรือที่ใช้เทคโนโลยีใหม่เหล่านี้
อืม
มันเลยเป็นภาวะที่แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนิดหน่อย ประกอบกับการประชุมล่าสุดของ IMO หรือ MEPC เมื่อเดือนตุลาคม 68 ที่ผ่านมา ก็ตัดสินใจเลื่อนการกำหนดนโยบายสำคัญๆเกี่ยวกับการลดคาร์บอน แล้วก็ภาษีคาร์บอนออกไปก่อนอีก
อ้าว เลื่อนออกไปอีกเหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะด้วยแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ความซับซ้อนต่างๆ นะครับ ซึ่งการเลื่อนนี้กลับยิ่งเป็นการสนับสนุนแนวทางที่ PSL กำลังทำอยู่เลยครับ
หรอคะ ยังไงคะ
คือยังไม่กระโดดไปลงทุนในเรือพลังงานทางเลือกที่ยังไม่แน่นอน แต่เน้นไปที่การจัดหาเรือมือสองที่อายุน้อยๆ หน่อย 10 ปี แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลได้อย่างคุ้มค่าที่สุดในปัจจุบันไปก่อน
อ๋อค่ะ
รวมถึงสั่งต่อเรือใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงแบบ conventional ไปด้วย เพื่อรอความชัดเจนทางด้านเทคโนโลยี ราคาแล้วก็นโยบายในอนาคต ถือเป็นการบริหารความเสี่ยงที่รอบคอบดีครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นกลยุทธ์ที่เน้นความจริงในปัจจุบันก่อน แล้วถ้ามองไปที่ภาพรวมของตลาดเรือเทกองล่ะคะ บริษัทมองว่าปัจจัยขับเคลื่อนฝั่งอุปสงค์เป็นยังไงบ้างคะ
ข้อมูลจาก MD&A ชี้ว่าฝั่งอุปสงค์หรือความต้องการใช้เรือเนี่ยยังมีปัจจัยบวกสนับสนุนอยู่พอสมควรเลยครับ เริ่มจากพี่ใหญ่อย่างจีน การนำเข้าแร่เหล็กยังคงแข็งแกร่งมากทำสถิติใหม่ในเดือนมิถุนายนแล้วก็กันยายนปี 68 ด้วยซ้ำแม้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจจีนอาจจะดูชะลอชะลอลงบ้างจากปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์ หรือตลาดหุ้นที่ทำให้คนระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ
เห็นพูดถึงเหมืองซีมันดูบ่อยๆ ค่ะ มันคืออะไรแล้วก็สำคัญยังไงคะ
เหมืองแร่เหล็กซิมันดูในประเทศกีนีครับ เป็นแหล่งแร่เหล็กคุณภาพสูงมาก ๆ คาดว่าจะเริ่มส่งออกได้ในช่วงปลายปี 68 นี้
ค่ะ
แล้วก็จะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นไปถึง 120 ล้านตันต่อปี ภายในปี
2570 จุดสำคัญคือการขนส่งแร่จากเหมืองนี้ออกมาสู่ตลาดโลกเนี่ยต้องใช้ระบบขนถ่ายทางเรือหรือ transshipment
Transshipment
ใช่ครับ คือใช้เรือขนาดเล็กกว่า เรียกว่า feeder ขนาดประมาณ 44,000 DWT ขนแร่ออกมาจากชายฝั่ง แล้วไปถ่ายให้กับเรือขนาดใหญ่กลางทะเลอีกที
การขนถ่ายแบบนี้มันส่งผลยังไงเหรอคะ
มันส่งผลให้ระยะทางการขนส่งโดยรวม หรือที่เราเรียกว่าตันไมล์เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับ
อ๋อ
แม้ปริมาณแร่เหล็กที่เพิ่มขึ้นอาจจะได้ไม่ใหม่มากเท่าไหร่ในปีแรก ๆ นะครับ แต่การที่ต้องใช้เรือขนหลายทอดแล้วก็เดินทางไกลขึ้น มันหมายถึงความต้องการใช้เรือโดยรวมที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเรือขนาด Handy Size Supramax ที่เหมาะกับการขนส่งแบบ feeder ซึ่งเป็นขนาดที่ PSL มีอยู่เยอะพอดีเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่ปริมาณสินค้า แต่คือระยะทางที่ขนส่งเพิ่มขึ้นนี่เองที่สำคัญ นอกจากแร่เหล็กแล้วจีนยังต้องการอะไรอีกไหมคะ
ถ่านหินก็ยังต้องการเพิ่มครับ จากคลื่นความร้อนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แล้วก็การที่รัฐบาลยังอนุมัติโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ๆเพิ่มอยู่ แม้จะมีเป้าหมายระยะยาวในการลดคาร์บอนก็ตาม
อืม
อีกอย่างคือการที่จีนเป็นผู้นำด้านรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ก็ยิ่งทำให้ต้องการพลังงานไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งส่วนหนึ่งก็ยังต้องพึ่งพาถ่านหินอยู่ดีครับ
แล้วที่กินีล่ะคะ นอกจากเหมืองซีมันดูแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
กินีเป็นผู้ส่งออกแร่บอกไซต์รายใหญ่ของโลกอยู่แล้วนะครับ บอกไซต์นี่คือวัตถุดิบผลิตอลูมิเนียม ส่งออกปีละ 150-200 ล้านตัน ส่วนใหญ่ก็ไปจีนเหมือนกัน
ค่ะ
ตอนนี้ท่าเรือขนถ่ายบ็อกไซต์ก็เริ่มแออัดมากขึ้นเรื่อยๆ เวลารอคิวแล้วก็ขนถ่ายสินค้าเนี่ยเพิ่มจากประมาณ 11 วันเป็น 17 วันแล้ว
โห นานขึ้นเยอะเลย
ครับ พอมีโครงการซิมันดูเข้ามาเพิ่ม ซึ่งใช้ระบบขนถ่ายคล้ายๆกัน ก็น่าจะยิ่งเพิ่มความต้องการใช้เรือขนาดเล็กลงมาอย่างต่อเนื่องไปอีกครับ
นอกจากจีนกับกินีแล้วมีตลาดอื่นที่น่าจับตาไหมคะ
อินเดียครับ เศรษฐกิจยังคงเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งมาก ๆ เลย GDP ไตรมาส 1 โต 7.4%ไตรมาส 2 โต 7.8%
โห โตดีมากค่ะ
ครับ ถือเป็นหัวจักรสำคัญของเศรษฐกิจโลกในตอนนี้เลย ส่วนปัจจัยอื่น ๆ ที่ต้องจับตาก็มีเรื่องนโยบายดอกเบี้ยของสหรัฐ ที่เพิ่งลดไปเมื่อเดือนกันยายน 68 และก็ความตึงเครียดทางการค้าต่าง ๆ ที่อาจส่งผลกระทบได้ครับ
ฟังดูแล้วฝั่งอุปสงค์มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะประเด็นตันไมล์จากซีแมนดู ทีนี้หันมาดูฝั่งอุปทาน หรือจำนวนเรือในตลาดบ้างค่ะ ที่ว่ากันว่าตึงตัวมันจริงแค่ไหนคะ
ข้อมูลจากรายงานยืนยันว่าฝั่งอุปทานยังคงตึงตัวจริงครับ ดูจากตัวเลขคำสั่งต่อเรือใหม่ หรือ Order Book เทียบกับกองเรือปัจจุบัน มีสัดส่วนแค่ประมาณ 10.40%เท่านั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งมันใกล้เคียงมาก ๆ กับสัดส่วนของเรือเก่าที่มีอายุเกิน 20 ปี ซึ่งอยู่ที่ 10.84%
หมายความว่าเรือใหม่ที่กำลังจะต่อออกมา แทบจะแค่มาทดแทนเรือเก่าที่จะต้องถูกปลดระวางไปเท่านั้นเองเหรอคะ ไม่ได้เพิ่มจำนวนเรือเท่าไหร่
ถูกต้องครับ เหมือนเติมน้ำเข้าตุ่ม เท่ากับที่มันรั่วออกไป ไม่ได้ทำให้ปริมาณน้ำในตุ่มเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แล้วถ้าไปดูที่อู่ต่อเรือทั่วโลกนะครับ ตอนนี้คิวงานก็เต็มยาวไปจนถึงปี 2570 แล้ว
โห คิวยาวมาก
ครับ และพื้นที่ต่อเรือใหม่สำหรับปี 71-72 ก็กำลังถูกจับจองไปอย่างรวดเร็ว แต่ประเด็นคือส่วนใหญ่ที่จองกันเนี่ยไม่ใช่เรือเทกอง แต่เป็นเรือประเภทอื่น เช่น เรือคอนเทนเนอร์ เรือ LNG หรือเรือขนส่งรถยนต์ที่มีอัตรากำไรดีกว่าสำหรับอู่ต่อเรือครับ
เท่ากับว่าอุปทานเรือเทกองใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในตลาดจริง ๆ ก็มีจำกัดมากๆเลยสิคะ
ใช่ครับ แถมกองเรือเทคงที่มีอยู่ปัจจุบันโดยเฉพาะกลุ่ม Handy Size กับ Supermax ที่ PSL เน้นเนี่ย ก็มีอายุเฉลี่ยสูงที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่ Paradox คืออัตราการนำเรือเก่าไปรีไซเคิลหรือขายเป็นเศษเหล็ก กลับยังอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆ อาจจะเพราะเจ้าของเรือยังอยากใช้เรือทำเงินต่อตราบเท่าที่ค่าระวางยังดีอยู่ครับ
มีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้อุปทานเรือเหมือนจะน้อยลง
มีครับ คือผลกระทบจากกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมอย่าง EEXI หรือ EPLH ที่บังคับให้เรือเก่าจำนวนมากต้องจำกัดกำลังเครื่องยนต์ลง
อ๋อ ที่ต้องเดินเรือช้าลง
ใช่ครับ พูดง่ายๆ คือต้องเดินเรือช้าลงเพื่อลดการปล่อยคาร์บอน การที่เรือแล่นช้าลงก็เหมือนกับลดจำนวนเรือที่มีอยู่ในตลาดไปโดยปริยาย นอกจากนี้การตรวจสภาพเรือครั้งใหญ่ตามรอบหรือ Special Survey SS สำหรับเรือที่มีอายุมากก็เข้มงวดขึ้นทำให้ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงสูงขึ้น หรืออาจถูกบีบให้ต้องปลดระวางเร็วขึ้น
อืม
5%จากเรื่องการจำกัดความเร็ว EPL ครับ
ฟังดูแล้วทั้งอุปสงค์ที่มีปัจจัยหนุนเฉพาะตัวอย่างซิมันดู กับอุปทานที่ตึงตัวจากหลาย ๆ เหตุผล ตลาดเรือเทกองก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นได้นะคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ ในรายงานถึงกับใช้คำว่าอาจจะกำลังเข้าสู่ช่วง ปีทอง Golden Years ได้อีกครั้ง
โห ปีทองเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งอัตราค่าระวางเรือที่ปรับตัวสูงขึ้นในไตรมาส 3 แล้วก็ต่อเนื่องมาในเดือนตุลาคม 68 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็พอจะสะท้อนภาพตลาดที่แข็งแกร่งขึ้นได้บ้างแล้ว แม้จะยังต้องจับตาดูความเสี่ยงต่างๆ อย่างใกล้ชิดต่อไปก็ตามครับ
นอกเหนือจากตัวเลขผลประกอบการ กลยุทธ์ แล้วก็ภาพรวมตลาดแล้ว อีกมิติที่นักลงทุนให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเรื่องความยั่งยืนและการกำกับดูแลกิจการที่ดีหรือ ESG นะคะ ซึ่งในไตรมาส 3 นี้ PSL ก็ได้รับการยอมรับในด้านนี้มาไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ การได้รับรางวัลหรือการยอมรับต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่ประกาศนียบัตรสวยๆ นะครับ แต่มันสะท้อนความมุ่งมั่นของบริษัทในการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบ
ค่ะ
ทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างการรับรอง Carbon Neutral 3 ปีซ้อน หรือติดรายชื่อหุ้นยั่งยืน THHI ปีที่ 4 แล้วก็ด้านสังคมแล้วก็บรรษัทภิบาล อย่างการได้ CG ระดับดีเลิศปีที่ 16 หรือคะแนน AGM 100%ปีที่ 8
อื สุดยอดเลยค่ะ
ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สำคัญมาก เพราะนักลงทุนสถาบันกองทุนใหญ่ ๆ ทั่วโลกเนี่ยเขาใช้เกณฑ์ ESG เป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ การมี ESG ที่ดีอาจหมายถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ง่ายขึ้น หรือต้นทุนทางการเงินที่ต่ำลง ซึ่งส่งผลดีต่อผลประกอบการในระยะยาวได้โดยตรงเลยครับ
สรุปแล้วจากการเจาะลึกข้อมูล MD&A ของ PSL ในไตรมาส 3 ปี 68 นี้ ก็พอจะเห็นภาพว่าบริษัทกำลังพยายามปรับตัว แล้วก็วางกลยุทธ์ท่ามกลางตลาดที่ซับซ้อนนะคะ ผลประกอบการอาจมีแรงกดดันจากต้นทุน แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนอยู่บ้าง แต่ก็แสดงให้เห็นความสามารถในการจัดการรายได้
ครับ
กลยุทธ์การปรับปรุงกองเรือก็ชัดเจนเน้นประสิทธิภาพ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับกฎเกณฑ์ในอนาคต ขณะที่แนวโน้มตลาดก็มีปัจจัยสนับสนุนที่น่าสนใจ โดยเฉพาะจากฝั่งอุปทานที่ตึงตัว แล้วก็อุปสงค์เฉพาะทางอย่างซิมันดู
ใช่ครับ
ผู้ที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ บริษัทจะมีการให้ข้อมูลในงาน Set Opportunity Day วันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นี้ด้วยค่ะ
มีประเด็นสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อนะครับ จากที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยจะเห็นภาพความขัดแย้งที่น่าสนใจอยู่คือ ความไม่แน่นอนสูงเกี่ยวกับกฎระเบียบด้านการลดคาร์บอนในระยะยาว ที่ IMO ยังตัดสินใจได้ไม่ชัด
อืม
ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกัน โลกก็กำลังมีความต้องการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมหาศาล อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเฉพาะจากกระแสการเติบโตของศูนย์ข้อมูล หรือ Data Center สำหรับ AI ที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วทั่วโลก
ค่ะ กำลังมาแรงเลย
ครับคำถามชวนคิดคือ ความตึงเครียดระหว่างความไม่แน่นอนด้านกฎเกณฑ์ระยะยาว กับความต้องการพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นนี้ มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจลงทุนในปัจจุบันอย่างไร การลงทุนในเรือที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล แต่มีประสิทธิภาพสูงมาก ๆ อย่างที่ PSL กำลังทำอยู่เนี่ย จะคุ้มค่าและเหมาะสมแค่ไหน เมื่อเทียบกับการรอคอยเทคโนโลยีพลังงานสะอาดแห่งอนาคต ที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนทั้งเรื่องราคาและโครงสร้างพื้นฐาน เป็นโจทย์ใหญ่ที่อุตสาหกรรมเดินเรือทั่วโลกต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ